สวัสดีค่ะ วันนี้แบมจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทำสูตรชาไทย แล้วก็ชาไทยลาเต้กันค่ะ ด้วยสมส่วนผสมง่ายๆนะคะ คือ Icehot จาก Rich นั่นเองค่ะ ตามแบมมาดูได้เลยนะคะ ใครไม่ตามเข้ามาในคลิปถือว่าพลาดมากนะคะ คลิปนี้ ก่อนดูคลิปฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องให้แบมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทางช่อง FK SKY WORLD กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แบมจะมารีวิวตัว Icehot นะคะ All Purpose Creamer Concentrate ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นครีมเมอร์ใช้แทนนมข้นจืดได้นะคะ แล้วที่สำคัญใช้แบบน้อยมากแค่ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ต่อสูตร สิบหก ออนซ์นี่ค่ะ เขานะคะรับประกันว่าชงได้ถึง ห้าสิบ แก้วนะคะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะ ไม่กลบกลิ่นชากาแฟนะคะ พร้อมนะคะ body ที่หนักแน่นนะคะ แล้วก็มีรสชาติเค็มๆนะคะ ชงเครื่องดื่มคืออร่อยเลยค่ะตัวนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะคือ Icehot นะคะ เป็นอ่าครีมท็อปปิ้งนะคะ ใช้สำหรับนะคะเป็นท็อปปิ้งนะคะ บีบโฟมครีมได้นะคะ หรือว่าใช้ทำเป็นมูสโฟมก็ได้ เดี๋ยววันนี้แบมจะมาทำเป็นชาไทยลาเต้ แล้วก็เป็นชาไทยสูตรของทางแบมเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองชงกันดูว่าตัวเนี้ยเขาทำออกมาแล้วจะได้รสชาติประมาณไหนนะคะ ไปทำกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มชงชากันนะคะ แบมก็จะใช้นะคะ ชาไทยนะคะ สูตรของทางร้านเองนะคะ จะใช้อยู่ที่สองช้อนโต๊ะนะคะ เราตักเข้าไป แล้วก็เอาเข้าวันนี้แบมจะชงแบบเครื่องนะคะ ก็เอาเข้าเครื่องกันได้เลยค่ะ และจะสกัดนะคะ วิธีเดิมคือด้วยการพักชานะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า วินาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาพักชากันก่อนนะคะ พอพักชาเสร็จแล้วนะคะ วันนี้แบมจะใช้นะคะ ตัวชาที่สามออนนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ อีกแก้วหนึ่งค่ะ ชาที่สกัดแล้วนะคะ จะไม่นำไปสกัดต่อนะคะ อันนี้คือเอาทิ้งเลยแล้วเราอะทำเอาชาตัวใหม่นะคะ ใส่เข้ามาค่ะ อันนี้ก็จะใช้ที่สามออนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมนมข้นหวานกันก่อนนะคะ นมข้นหวานนั้นแบมจะใช้อยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ออนซ์นะคะ นมข้นหวานเราจะใช้เหมือนกันนะคะ ทั้งสองแก้วนะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ คือ Icehot นะคะ ตัวนี้เลย เราจะใช้กันอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นั่นคือวันนี้แบมทำสูตรที่แก้ว สิบหก ออนซ์นั่นเองนะคะ ใช้ง่ายใช้สะดวกนะคะ แช่ตู้เย็นได้เลย สูตรแรกเลยนะคะที่เราจะทำนะคะ เรานะคะก็เตรียมนะคะ นมข้นหวานที่ สามสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปในชาได้เลยค่ะ แล้วก็คนนะคะให้เข้ากัน ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมตัว Icehot ตัวนี้ค่ะ ใส่ลงไปในชาได้เลยนะคะ เขาจะเป็นเนื้อครีมเมอร์นะคะ อืม มีรู้สึกว่าจะมีรสสัมผัสนะคะ ที่หนัก ที่หนักเนาะของตัวมี body ที่หนักแล้วกันค่ะ ของตัว Icehot นะคะ ตัวนี้เขาเคลมว่าไม่กลบกลิ่นชากาแฟนะคะ แถมช่วยดึงรสชาติของชากาแฟด้วยนะคะ อ่ะ ตัวนี้เราก็จะได้แล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ แบมก็ได้เนื้อโฟมนะคะ ที่สวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตกแต่งกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเทนะคะ ชาไทยใส่แก้วกันก่อนนะคะ แก้วที่สองนะคะ เราจะทำเป็นชาไทยลาเต้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำแข็งเพิ่มได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะอัดน้ำแข็งนะคะ ให้เต็มแล้วก็เทชาไทยนะคะ เทชาไทยวนๆได้เลยนะคะ เป็นไงคะ ทำง่ายมากๆเลย วันนี้เราก็ได้ชาไทยกับชาไทยลาเต้นะคะ โดยใช้ส่วนผสมนะคะ ง่ายๆ แค่มี Icehot นะคะ ตัวนี้แล้วก็ Icehot topping นะคะ เราก็จะได้ ชาที่สวยงามแล้วนะคะ ท็อปปิ้งลงไปเลยค่ะ ว้าว แล้วก็ทำการปิดฝาแค่นี้เราก็เสิร์ฟได้แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ขอตกแต่งน้องลาเต้ของเราหน่อยนะคะ ใส่โฟมนะคะของตัว Leaf Topping นะคะลงไปเหมือนกัน เป็นไงคะ เพิ่มมูลค่าให้ชานะคะของเราได้เยอะ เดี๋ยวข้างหน้านะคะ แบมจะมาบีบนะคะท็อปปิ้งตัวนี้เป็นคอนโดสูงๆให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็เรียบร้อยแล้ว ง่ายมากๆ ทำตามสูตรแบมได้เลยนะคะ รสชาติคือเยี่ยมอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะตัว Icehot นะคะ แล้วก็ตัวท็อปปิ้งนะคะของ Rich นะคะ สามารถซื้อได้นะคะที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป แล้วก็มีนะคะในเพจนะคะของ Rich นะคะ Rich Product Thailand เดี๋ยวแบมจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆกดจิ้มนะคะ ตามลิงก์ที่แบมให้ด้วยก็ได้ค่ะ อ่าแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะได้แล้วชาไทยนะคะ ชาไทยกับชาไทยลาเต้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ สั่งซื้อสินค้า เดี๋ยวแบมจะแปะลิงก์ให้นะคะ ท้ายคลิป แล้วก็แปะให้ตรงคอมเมนต์นะคะของทางช่องเราเลยนะคะ อย่าลืมไปหากันมาได้เลยค่ะ มีแล้วนะคะ ติดร้านลูกค้าติดใจนะคะ ตรงนี้ ยังไงนะคะ แบมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่อง FK SKY WORLD เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปครั้งต่อไปให้แบมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอการทำคลิปตัวชาเขียวให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวสัญญานะคะว่าจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆบ่อยๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ